สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณพี่ครับผมเจอรี่ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะเผอิญว่าน้ำผึ้งนะคะได้ไปอ่านหนังสือนะคะเขาบอกว่าคนที่มีโรคประจำตัวนะคะอย่างเช่นเบาหวานหรือว่าความดันเนี่ยนะคะอาจจะทำให้ค่าสายตานั้นเปลี่ยนบ่อยจริงไหมคะ
อ๋อจริงครับคนไข้นะครับถ้ามีโรคประจำตัวนะครับหรือมีการทานยาบางประเภทนะครับก็อาจจะทำให้มีการโฟกัสภาพในภายในดวงตาเปลี่ยนแปลงได้นะครับหมอขอยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะสายตาสั้นขึ้นนะครับสาเหตุเกิดจากว่าน้ำตาลและก็น้ำเข้าไปที่ตัวเลนส์ภายในดวงตานะครับทำให้เลนส์มีภาวะโป่งพองขึ้นนะครับก็เกิดภาวะสายตาสั้นแต่ถ้าน้ำตาลอยู่ในระดับปกติเลนส์ก็จะแฟบลงนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของค่าสายตาได้ดังนั้นหมอแนะนำคนที่มีภาวะโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานความดันสูงหรือไขมันก็ควบคุมอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเพื่อให้ค่าสายตาที่วัดได้คงที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมพอดีเลยครับผมมีญาติคนหนึ่งครับเขาเป็นเบาหวานแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของค่าสายตาเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
จ้ะ
พี่น้ำพึ่งมาปรึกษาเรื่องนี้ผมก็จะได้เอาความรู้ไปแนะนำเขาครับจะได้ควบคุมเรื่องระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติครับค่าสายตาจะได้ไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยครับ
อืม ดีเลยเพราะว่าเจอรี่เนี่ยนะพอไปบอกอย่างเงี้ยนะก็จะได้แบบว่าเขาจะได้รู้ว่าวิธีการป้องกันจะต้องทำยังไงเนาะ
ใช่ครับ
นี่มันบังเอิญโดย มันบังเอิญมากๆเลยที่พี่มาถามคุณหมอเนาะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณคุณหมอก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะค
ขอบคุณ
ยินดีนะ
ะ
มากครับ
ครับคุณน้ำพึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อืม
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ